ไอตอนฝึกกับตอนซ้อมมันไม่เห็นเหมือนกันเลยวะตอนซ้อมแม่งยังโหดตอนเล่นแม่งยังไกล บ้ากะ นี่นะครับสวยส่ง skill ไปก่อน ปั๊บ นี่ อือ ส่งซุดไปครับสวย อือ อือ skill ไปก่อนได้อยู่ได้อยู่คนดู โยซาบดีบรุ่นเมกาดีบรุ่นดูไบดีบรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะท่านผู้ชมนะเออก็เออเปิดเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะฮะแล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับแต่ว่าเป็นเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชมนะเออวิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อมาคนดูวันนี้เราจะมาเล่นนามิโลกใหม่นะครับหรือว่านามิภาควาโนะคุนินั่นเองนะท่านผู้ชมนะเออบอกเลยว่าตัวนี้ตรึงจัดเลยนะครับก็ตัวนี้อ่าเป็นร่างที่ ได้พลังเพอร์ทิมิอุสมาเอ้ยได้พลังซุสมานะนี่เดี๋ยวผมจะเสกให้ดูนะครับก็ตีปกตินะครับเป็นการตีปกติอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ตีแบบตีเสกเมฆเฉยๆนะครับนี่อย่างนี้ตีปกตินะครับ อ่า ต่อมานะครับ skill แรกนะครับก็เป็นการแบบว่าเสกเมฆซุดไปนะครับพุ่งชนนะฮะเนาะแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็สั่งซุดไปตีอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะสั่งได้นะครับ อ่าแล้วก็ skill สอง นี่ปล่อยปล่อยเมฆดำให้ซุดกินนะหรือว่าโดนศัตรูมันก็จะทำ damage ได้นะครับเนาะเออ นี่กดค้างก็ได้นะครับนี่แล้วพอซุดได้รับอ่าเมฆเยอะๆเนี่ยซุดจะกลายเป็นตัวดำนะท่านผู้ชมนะเออแล้วก็ปล่อยซุดไปโจมตีได้เห็นไหมสั่งซุดโจมตีได้หรือเราจะสลับไปเล่นเป็นซุดก็ได้เนี่ยมันจะมี skill เสริมตรงนี้นะครับหยอนี่เห็นไหม แล้วก็ skill skill สองใส่ได้ตรงนี้แล้วก็ skill หนึ่งนี่เห็นไหมก็เป็นแบบสายฟ้านะครับ อ่าแต่ก่อนนะซุดเป็นของตัวตัว บิ๊กมัมนะท่านผู้ชมนะเออ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ต่อมานะครับเราก็ปล่อยเมฆไปเยอะก่อนแบบนี้ก่อนนะครับนี่มันจะมีเมฆบอกอยู่เมฆไข่บอกอยู่ว่าเราจะส่งปล่อยได้กี่อันนะครับเราก็สามารถใช้ skill ต่อมาได้นะคือ skill เสริมตรงนี้นะครับสั่งสั่งสายฟ้าฟาดนะท่านผู้ชมนะอืม แล้วก็กดค้างโจมตีอย่างนี้ได้นะครับกดค้างได้เห็นไหม ถ้าถ้าจะมีสายฟ้าครบนะอย่างนี้นะแล้วก็กดสั่งสายฟ้าอย่างนี้นี่เห็นไหม แต่ต้องมีแต่ต้องมีลูก อ่าลูกอันนี้เยอะๆก่อนนะแล้วก็กดได้กดสั่งได้ ดูดูดู นี่สั่งโคตรโหดคนดูแล้วก็ skill ต่อมานะครับเป็น skill อ่า skill สามนะ skill รอง ulti อีโคตรแรงบอกเลยตรึงเปียะ แล้วก็ skill ulti นะครับอย่า นี่ แกน่ะได้ตายไปแล้วจัดการมาเลยซูส แบมโกตึง เอาละมาแล้วก็เป็น skill รองนะ skill รองผมก็เป็นแบบใช้กระทาลมนะท่านผู้ชมนะเออ เราสามารถสับอ่าสลับ skill รองได้เพิ่มนะครับนิดหนึ่งนี่ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นสั่งสุดนะแต่ส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะกดกลางนะกดกดอย่างเงี้ยไล่อย่างเงี้ยไหม แต่เนี้ยผมใช้ไม่เป็นอ่ะ เนี่ยผมใช้ไม่เป็นน่ะมันไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อต้องสั่งซุดไปก่อนโอเค อ๋อแล้วกดซุดซุดแปลงร่างตรงนี้ได้โอเคโอเคเออเออเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วอ่ะทีนี้แต่แต่ผมไม่ใช้หรอกนะครับว่ามัน skill มันซับซ้อนเกินนะครับมาคนดูเราจะไปลงไปลุยสักหน่อยละกันมันจะมันจะอ่าสิ้นเดือนแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะต้องไต่ rank สักหน่อยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าเจอพวกคนโหดไปนะวันนี้นะเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะครับ อ่าบ้ากะ ไต่ rank หน่อยละกันโอ้จะถ้าจะจะเอา ถ้าจะเอานามิไปลง rank ผมว่ามันไม่ไม่ไหวนะคนดูนะผมคิดว่านะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอานี่ปกติไปเล่นปกติพอ <laughs> เล่นปกติก็พอนะครับอันนี้ สลับก่อนเลยต้องเอาอ๋อผมจะเล่น อันนี้อะไรนะหนวดขาวโนตรึงนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นแชงคูสนะครับตัวสุดท้ายจะเป็นแชงคูสนะ แชงคูสนี่เป็นตัวโปรดผมเลยนะครับเวลาเล่นนะ เป็นหนึ่งตัวที่แบบว่าใช้บ่อยนะครับแชงคูสไปลุย เอาเว้ยเอาเว้ย บอกเลยว่านามิโนตึงแน่นอน มาโอ้แรงแชงคูสเราแม่งแรงโคตรสูงอ่ะ ก่อนโคตรชอบเล่นบิ๊กมัม เออเอออุ้ย นี่แน่ เป่าโอ้โดนอยู่สวย สวย นี่ สวย skill ไปก่อนนี่ไฟช็อตนี่แน่ โดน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 เออ สวยสวยผมเก็บเกียรติพลังก่อน ว้าย เออ สวยครับตอนนี้ สั่งซุดมาต่อสู้ก่อนเออ นี่แน่ โดนอือ นามีโคตรโหด อ่ะ เออโอ้ยลูฟี่ลูฟี่ก็โหด ลูฟี่ก็โหดจัดเลย นี่แน่ เฮ้ย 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 <laughs> ว่าลูฟี่โหดแล้วแม่งอะไรวะกูแป๊บเดียวตาย เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยโหเว้ยไอตอนฝึกกับตอนซ้อมมันไม่เห็นเหมือนกันเลยวะตอนซ้อมแม่งยังโหดตอนเล่นแม่งยังไกล บ้ากะ นี่นะครับสวยส่ง skill ไปก่อน ปั๊บ นี่ อือ ส่งสุดไปครับสวย อือ อือ skill ไปก่อนได้อยู่ได้อยู่คนดู ว้า ดูแม่งซับปกติเลยเออเฮ้อเฮ้อ บ้ากะ นี่เป็นไงล่ะสุดแล้วก็มี อือ มาว่ะนี่อุ้ย อือ ว่าแต่เฮก สู้กับแชงคูดยากหน่อยนะคนดู จ๋าโอ้ยโอ้โห มันติดตัวแดงนะเมื่อกี้นี่อื้อ โอ้เรียบร้อย <laughs> แต่มันไม่เห็นเหมือนที่ซ้อมเลยวะเฮ้ย เตะก่อนครับสวยเอ้าเตะไม่โดน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเวอร์เวอร์เวอร์จัด นี่ นี่ นี่เอาดิ อือสวยกระแทกนี่เมื่อกี้นี้เอ็กแอคอยู่ตาย <laughs> ฮ่าฮ่าอือ เอาเว้ยเว้ยเกือบตายนั่นน่ะ เอาดิเอาดิ นี่เนี่ยครับร่วง อย่านั้นน้องอย่านั้นน้องเฮ้ยจะเล่นอุนจะเข้าถึงอุลตร้าได้ไหมวะเนี่ย โอ้ โอ้ นี่ไล่ลำเพลงดอกไม้อย่างนั้นเหรอหนู โอ้หุยแข่งได้ด้วยเหรอวะโอ้โหตัด skill ได้เหรอวะ <laughs> นี่ตัวแดงนะนี่เฮ้ยตัวแดงนะนี่เฮ้ยอื้อ อื้อ ตัวแดงนะเว้ย โดน เว้ย ระเบื่อจริงๆติด combo นะ แม่งโกงจัดเลย โอ้ ทำไมมันโกงจริงเลยวะอุลตรานี่ นี่เลยครับสับเลย สวยนี่เลยครับสวย เฮ้ย
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Edge Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
อย่านะหนู อุ๊ย นี่นะครับถี่ไปก่อนเลยสวย โดน โดน <laughs> เออเรียบร้อย เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าคุณตา แต่เนี่ยไอเนี่ยเตรียมตัวเลยเตรียมตัว ลูฟี่สเน็กแมนเนี่ยครับคนดูระวังนะ อือ เว้ยกำปริงกันสวยถีบไปก่อนครับ เอาดิ สวยครับ อู้ โอ้โหปล่อยฮาคิซะด้วยเออ เออ หนึ่งสองสาม ฮะ สวย โดลูด เฮ้ย โดน ฮะโอ้โหกูตายนี่มา <laughs> รับเต็มๆตรงนั้นน่ะ อะไรวะเนี่ย <laughs> ว่าจะมาโชว์อ่าอะไรนะ อันนี้ซะหน่อยนามิโนตรึงซะหน่อยปะถูเอ้ยแต่ไปกลายเป็นขลุยอย่างนั้นนะ บากะ เอาอีกแล้ว เจอกับมึงอีกแล้วนี่ นี่เลยครับ อืม กูเลยชอบใจจริงๆเฮ้อ เออ โอ้ มันก็จะลินในนี่ตลอดเลยเว้ย ฮะ โอ้โหคือคือเอาเลยพี่เต็มที่เลยครับ <laughs> เอาเลยพี่เต็มที่เลยครับ สวยสลับ นี่โอ้โห เว้ย นี่เนี่ยครับ ไม่โดนได้ไงวะ เวอร์ เวอร์จัด นี่เนี่ยแน่ทำไมมันผ่านมาได้หมดเลยวะกูงง เออเฮ้ยผ่านไปได้ยังไง เอาไปฟ้าผ่าแชงคูสแบม ฮ่า ตายไหมนะไม่ตายเฉย นี่นะครับสวย เฮ้ยกูเลยเชื่อใจเลยตัวนี้ มันต้องอยู่ในมือที่คนที่คอมโบเป็นนะคนดูนะ เยอะ เออสวยครับ สวยนะ นี่ เอาดิเอาดิ วัตราฮิก เออ โอ้ยเนาะ โอ้โหกูเชื่อใจอะคนดู เออ เออน่า รอดไปได้ยังไง เกมโอ้ กูจะเหลือจริงๆเลย นี่แน่สับก่อนเลย นี่เด็เป็นไงล่ะประสานกันดิเอาดิ เฮ้ยเกม โสดูนอยู่ตัวไหนเนี่ย นี่ตับไปก่อนคนดู ปั๊บ อุ๊ยโดนเฉย อุ๊ยโดนเฉย เฮ้ยเฮ้ย นี่ดิวางกับดักนี่วางกับดักนี่นางน้อย นี่นี่วางกับดักนี่นางน้อย โดน เออ โดนนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้ยเอาว่ะตึงจัด สวย นี่ดิเอาดิสับดิสวย อือล่วง <laughs> มาดิครับมาดิครับ แฟง โดน อะไรหรอ ใส่ทุกชุดครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด อือ ปั๊บ โดนอีกรอบเอาดิ เฮ้ย ทุส เอาวะเอาวะเออถ้าชุดนี้กูไม่ตายนะมึงตายนะกูบอกก่อนเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเกมเนี่ยนะมันมีสมดุลตรงไหนวะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า เฮ้ย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย